วิธีตั้งราคาขายอาหาร Delivery ขายอาหารออนไลน์ บวกค่า GP แอป Lineman โดยใช้สูตรคูณ 1.5 คิดยังไงทำยังไงมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการคิดค่า GP ขายอาหาร Delivery นะครับขายอาหารออนไลน์ต่างๆนะครับใช้ได้ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมก็จะคิดราคาบวกค่า GP ให้เป็นค่า GP ของแอป Lineman นะครับแอป Lineman เนี่ยก็มีค่า GP อยู่ที่ 30% นะครับบวก VAT 7% ก็จะเป็น 32.1% นะครับสูตรที่ใช้ก็จะคือราคาขายหน้าร้านนะครับคูณด้วย 1.5 1.5 ก็มาจากคูณด้วย 1.5 เท่านะครับผมก็จะคิดให้ตั้งแต่ 5 บาทจนถึง 300 บาทนะครับแล้วก็เพื่อนๆดูแล้วก็สามารถนำราคานี้ไปเป็น guideline นะครับในการตั้งราคาขายได้นะครับส่วนวิธีการเนี่ยเราสามารถที่จะปรับลดได้นะครับไม่มีปัญหา ส่วนรายละเอียดแล้วก็วิธีการปรับลดต่างๆเนี่ยผมสรุปไว้ที่ท้ายวิดีโอนะครับสามารถไปดูกันได้ดูวิดีโอให้จบนะครับก็เริ่มต้นนะครับราคาขายหน้าร้านนะครับ5 บาทราคาขายบวกค่า GP เป็น 7.5 บาทนะครับตัวทศนิยมเนี่ยถ้าอยู่ที่5เนี่ยสามารถปัดไปเป็น8 บาทก็ได้หรือเราเห็นว่ามันแพงเกินไปก็ปรับลงมาอยู่ที่7 บาทก็ได้นะครับตามความเหมาะสมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับต่อมาราคาขายหน้าร้าน10 บาทราคาขาย Delivery บวกค่า GP เป็น15 บาทนะครับขออนุญาตฝากคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สสอนคิดต้นทุนอาหารแล้วก็จัดการเมนูนะครับสอนสร้างสูตรอาหารสร้าง SOP ต่างๆสอนตั้งราคาขายแล้วก็จัดการเมนูนะครับแถมฟรีไฟล์ตารางต่างๆให้นะครับทั้งไฟล์สูตรแล้วก็ไฟล์ตารางตามในรูปนี้นะครับ19 รายการคอร์สนี้มีร้านอาหารแล้วก็ผู้เรียนเนี่ยสู่พันคนแล้วนะครับมีนักเรียนแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมาเรียนกันเยอะพอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นคู่มือนะครับติดไว้สำหรับคิดต้นทุนอาหารแล้วก็นำไปปรับใช้งานต่างๆได้นะครับใครสนใจก็สามารถทัก LINE @chefsdan มาได้นะครับต่อมานะครับราคาขายหน้าร้านอยู่ที่15 บาทนะครับราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่ 22.5 ต่อมานะครับราคาขายหน้าร้านอยู่ที่20 บาทราคาขายบวกค่า GP อยู่ที่30 บาทนะครับราคาขายหน้าร้านอยู่ที่25 บาทราคาขาย Delivery บวกค่า GP ของ Line Man นะครับอยู่ที่ 37.5 บาทราคาขายหน้าร้านอยู่ที่30 บาทราคาขาย Delivery ขายอาหารออนไลน์บวกค่า GP อยู่ที่45 บาทนะครับราคาขายหน้าร้านอยู่ที่35 บาทราคาขายบวกค่า GP อยู่ที่ 52.5 บาทนะครับราคาขายหน้าร้านอยู่ที่40 บาทราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่60 บาทนะครับสำหรับ Line Man ราคาขายหน้าร้าน 45 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่ 67.5 บาทนะครับ ปัดขึ้นปัดลงได้นะครับ ตามความต้องการ ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 50 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่ 75 บาท ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 60 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 90 บาท ราคาขายหน้าร้าน 70 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP ขาย 105 บาท ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 80 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่ 120 บาท ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 90 บาท ราคาขายบวกค่า GP อยู่ที่ 135 บาท ราคาขายหน้าร้าน 100 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 150 บาท ราคาขายหน้าร้าน 110 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 165 บาท ราคาขายหน้าร้าน 120 ราคาขายบวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 195 บาท ราคาขายหน้าร้าน 130 ราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่ 195 บาท ราคาขายหน้าร้าน 140 ราคาขาย Delivery บวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 210 บาท ราคาขาย 150 ราคาขาย Delivery บวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 225 บาท ราคาขายหน้าร้าน 200 ราคาขายบวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 300 บาท ราคาขายหน้าร้าน 220 ราคาขาย Delivery บวกค่า GP อยู่ที่ 330 บาท ราคาขายหน้าร้าน 250 ค่า GP เป็นราคาขาย Delivery อยู่ที่ 375 บาท สุดท้ายนะครับ ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่ 300 บาท ราคาขาย Delivery บวกค่า GP Line Man อยู่ที่ 450 บาท สรุปเบื้องต้นให้นะครับในการตั้งราคาขายอาหาร Delivery ขายอาหารออนไลน์นะครับ บวกค่า GP นะครับ จะมีอยู่หลายสูตรมากเลยนะครับ มีเดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโออีกสูตรหนึ่งมาแนะนำด้วยนะครับ ก็คือไม่มีวิธีการใดถูกหรือผิดนะครับ สูตรไหนเนี่ยถ้าเราตั้งแล้วมันไม่ขาดทุนแล้วก็ cover ค่า GP เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ถูกไม่ผิดแต่มันก็จะมีdetail เล็กๆ อยู่ บางทีเรานำไปจัดโปรโมชั่นนำไปตั้งราคา ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องดูกลับมาที่ต้นทุนด้วยว่ามันเหมาะสมไหม วางแผนเรื่องต้นทุนไว้ดีหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ เราก็อย่าไปยึดติดกับเรื่องราคาขายต่อจานมากเกินไปนะครับสำหรับค่า GP ก็คือเราคิดเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วแหละ แต่บางทีเมนูจานนั้นน่ะบางครั้งมันต้นทุนต่ำใช่ไหมครับ เราก็อาจจะลดราคาลงมาได้ ผมยกตัวอย่างพวกเมนูเส้นเมนูข้าวผัดต่างๆเนี่ยมันต้นทุนต่ำใช่ไหมครับ อย่างข้าวผัดไก่ข้าวผัดไข่ข้าวผัดหมูเนี่ยบางร้านเนี่ยใส่แค่ต้นหอมกับแครอทเต๋าเท่านั้นเอง แล้วก็ไข่แล้วก็ปรุงรสชาติก็ผัดออกไปแล้ว ต้นทุนเนี่ยมันไม่เยอะมากใช่ไหมครับ ถ้าเราไปตั้งราคาขายตามค่า GP ทั้งหมดเนี่ยบางทีมันดูสูงเกินไป เราก็อาจจะลดราคามาให้มันเหมาะสมเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะครับ ก็คือความหมายก็คือให้มันกำไรบางลงสักนิดนึง แต่ สามารถที่จะเพิ่มปริมาณการสั่งได้เพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นการดีนะครับ ต่อมาก็ให้สนใจเรื่องยอดขายต่อบิลนะครับ ขายได้วันละกี่บิล บิลละกี่บาทมากกว่านะครับ ความหมายก็คือพยายามจัดเมนูเป็นเซตนะครับ เป็นชุดเพื่อที่จะขายแล้วก็วางแผนการขายให้ดี เช่น ยกตัวอย่าง สมมุติว่าขายกะเพรากรอบพริกแห้งโคตรแซ่บบวกไข่ข้น บวกชาเย็น หรือว่าบวกกาแฟอเมริกาโน่เย็น 1 ขวดอย่างเงี้ยนะครับทำเป็นขวดพลาสติกเล็กๆไว้นะครับ แล้วก็จัดเซตขายเนี่ยจากราคาผมยกตัวอย่างนะครับเป็น 199 เนี่ย จัดลงมาแล้วเหลืออยู่ที่ราคา 159 เป็นต้นนะครับเซตนี้เนี่ยดูแล้วยังมีกำไรแล้วก็ยังรู้สึกคุ้มค่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ ก็คือพยายามทำให้ยอดขายต่อบิลเนี่ยเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบวกน้ำเข้าไปบวกท็อปปิ้งต่างๆ พวกของทอดกุนเชียง ไส้กรอกไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ข้นอย่างเงี้ยให้มันมีท็อปปิ้งเยอะๆ ลูกค้าก็ชอบกดสั่งนะครับ พวกยอดขายต่อบิลเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็กำไรสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือกำไรมากกำไรน้อยอย่างไงมันก็เป็นกำไรนะครับ ก็ต้องวางแผนให้ดี วางแผนให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้มีกำไรต่อจาน มากบ้างน้อยบ้างก็ค้าเค้ากันไปนะครับ ยังไงยุคนี้ด้วยเศรษฐกิจด้วยก็พยายามขายให้มันปริมาณที่มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ต้องระวังแล้วก็เป็นปัญหาสำหรับร้านอาหารมากก็คือเรื่องต้นทุนนะครับ เราต้องวางแผนเรื่องการคิดต้นทุน มีตารางต้นทุน วางแผนเรื่องต้นทุนให้ดี ตัวไหนต้นทุนต่ำก็สามารถนำไปทำโปรโมชั่นได้เยอะขึ้น ตัวไหนต้นทุนสูงเราก็ตั้งราคาให้เหมาะสม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับ ก็ช่องเชฟแดนเนี่ยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสอนทำอาหารนะครับ สอนงานระบบครัว ร้านอาหารครัวโรงแรม catering ต่างๆนะครับ แล้วก็สอนขายอาหารออนไลน์นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะครับ จะมีทั้งการสอนทำกราฟิก สอนทำคอนเทนต์ สอนใช้ Canva ในการสร้าง สื่อการขายสำหรับร้านอาหารนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ